หน้ากากทีเร็กซ์ครับปรบมือ
เก่งมากอ่ะ
เป็นอย่างที่วิเคราะห์หรือเปล่าว่าน่าจะมีอายุ
แต่พอฟังเสียงแล้ว น่าจะไม่น่าไปไกลขนาดนั้นน่ะไม่น่าจะเก่าถึงแบบโอ้ย50อะไรเงี้ยไม่น่าถึงค่ะ
เอาอีกแล้วนะแม่
อะไรอ่ะแม่ลูกคู่นี้
ชอบเถียงจังเลยนะไม่ได้ยินเหรอว่าเขาเป็นนักร้องรุ่นเก่าก็ต้องเป็นรุ่นแม่ไม่รุ่นแม่ก็ต้องรุ่นครูอ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่เนี่ยชินเสียงนี้มาก
แต่เนื้อเสียงเนื้อในของเขาอะไม่ใช่รุ่นใหญ่มากแม่
ทำไมรุ่นใหญ่จะต้องเสียงเด็กๆไม่มีหรือไงก็มีดูชมพูฟุตตี้ดูชมพูฟุตตี้ไม่ได้ยินเขาพูดเหรอตักตัก
เขาเรียกว่าตัก
แล้วเขาร้องเพลงใคร
โอ๊ตปราโมทย์
ไอ้ยะเหมือนเขาเป็นแบบบอกนัยยะเป็นการใบ้นิดๆ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ไหม
ว่าแล้ว
นี่คิดคนเดียวกันหนูใช่ไหม
ไม่กี้ปราโมทเหรอผมว่านะจริงๆแล้วเขาเป็นนักร้องรุ่นกลางเว้ยปราโมทวิเลปนะ
ก็นี่ไง
ไอคืนที่ดาวเต็มฟ้า
พูดเลย
อะไร
นี่เลยปากกาเซียนเลย
ทำไม
ไอซ์ศรัณยู
เฮ้ยทำไมถึงเป็นไอซ์ศรัณยูอ่ะ
ทรงได้ร้องแบบเนื้อเสียงแบบนี้เลย
ไม่คิดบ้างเหรอผมอาจจะเป็นปราโมทแสงสอนก็ได้
ปราโมทแสงสอน
ถ้าพูดแบบนี้สงสัยเป็นคุณปราโมทวิไลปนะจริงๆแล้วล่ะ
ไอซ์ศรัณยู
2 นาทีนี้ก็ลองดูว่าใครจะจับได้พร้อมนะครับ2 นาทีถ้าพร้อมแล้วจับเวลาพี่นุ้ยครับ
คุณเอามือขึ้นอย่างนี้สิฮะ โอเคดนตรีมา ไป ดาดาดักดา
เอวเอวดี
ไอไม่เต้นแบบ
ควงเอวด้วย
หยุดเลยอ่ะไม่ใช่ไอแล้ว
ไม่ใช่ไอ
ไอไม่
ไม่ใช่ไอละ
ทำไมคุณถึงเลือกเป็น T-Rex คะ
ก็เป็นทีใหญ่แล้วมันไม่ให้
เออก็ถูก